เชียงดาริมรั้วนะคะป่งปุ๊ป่งปูนะเชียงดาหน้าฝนนะเดี๋ยวอันจะไปคั่วใส่ไข่ให้พ่อนะกำลังเมาครัวใหม่อยู่ <laughs> โอ้ไม่ได้ทำกับข้าวกับปลาหลายมื้อหลายวันเนาะ นะเชียงดาหน้าฝนนะเฮาไปกินเปิ้นเปิ้นไปคาบเป็นเครือนะ ผักเชียงดานี่ อ่าเป็นยาด้วยนะเจ้า เอาไปคั่วใส่ไข่นะแกงใส่ปลาแห้งนี่ล้ำนะเจ้า ทั้งไม้ใส่เครือหน้าฝนเปื้อป่าเตอนะ ล้างน้ำทำความสะอาด นี่ เชือด เชียงดาอ่อนๆเชียงดาหน้าฝนเคลื่อนเด็ดมาเรียบร้อยนี่คือว่าอ่อนแล้วนะคะ ถ้าไม่อ่อนมันจะไม่ขาดนะคะ เกรียมนะคะ พริกแดงจินดา ใส่ลงไป ซีอิ๊วขาวเล็กน้อย น้ำมันหอยนิดหน่อย ใส่มากเค็มมากเลยค่ะเนี่ย ผงเทวดา ถ้ามันแห้งเกินไปแล้วก็จะใส่น้ำลงไปนิดหน่อย นิดหน่อยพอนะคะ นี่น่าทานไหม